สวัสดี มื้อเช้า วันนี้ก็ เวลาก็ได้ประมาณ 7 โมงเช้าเสร็จๆนะครับ ก็ผมก็จะมีการนะครับมาแนะนำตัวเองก่อนนะครับ ผม นายสวงเจษฎานะครับ มีอาชีพ นวดแผนโบราณนะครับ ผมไม่ได้มาขายของนะครับ อันนี้ผมมาแนะนำว่าผมดูแลสุขภาพอย่างไรทำไมอายุตั้งมากมายแล้วถึงมีร่างกายแข็งแรง ก็คือผม ได้กินชุดมื้ออาหารเช้านะครับ ก็คือ มีบอดี้คีนะครับ ก็คือเป็นซองแบบนี้นะครับ 14 ซองอยู่ในกล่องนี้นะครับ แล้วก็ ผสมด้วยออนแพนนะครับ โปรตีนของนิวทริไลท์นะครับ แล้วก็มีกระเทียม garlic นะครับอัดเม็ดนะครับ แล้วก็มีน้ำมันปลา fish oil จากทะเลน้ำลึกนะครับ จากมหาสมุทรน้ำลึกเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ พืชผักผลไม้ 5 สีนะครับ 5 สี ก็คือ Double X แล้วก็มีผลผักพืชผักผลไม้ไม่ต่ำกว่า 22 ชนิดขึ้นไปนะครับ ทำมาแล้วก็บรรจุเป็นแคปซูลอัดเป็นเม็ดนะครับ เพื่อที่จะให้ความสะดวก ในการดูแลสุขภาพนะครับ สำหรับบอดี้คีนี้ก็ในกล่องนี้ก็จะมี 14 ซองนะครับ เพื่อที่จะ ในการที่จะรับทานหรือบริโภคแต่ละวันได้สะดวก เราใช้เวลาประมาณ 1-2 นาที ในการรับทานหรือการกินอาหารเช้านะครับ อาหารเช้านี้ก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับ ในเรื่อง การบำรุงร่างกาย ในส่วนต่างๆ โดยเฉพาะ อาหารครบ5หมู่ก็จะ นำสารอาหารเหล่านี้ไปเลี้ยงส่วนต่างๆ เช่นสมองของเรานะครับ เป็นต้นก็จะทำให้ ร่างกายของเรานั้น มีอาหาร ที่จะไปดูแลบำรุงร่างกายได้อย่างครบถ้วนนะครับ แต่หลายคนก็ไม่ได้กินอาหารเช้าก็น่าเสียดายนะครับ ด้วยความรีบเร่งในการทำงาน ก็อยากจะเชิญชวนให้ท่านมีกินมื้ออาหารเช้านะครับ ด้วยท่านจะหาวิธีใดก็แล้วแต่นะครับ ถ้าท่านหาไม่ได้ ก็ ปรึกษาเราได้นะครับ ปรึกษานะครับ ไม่ได้ให้ท่านมาซื้อนะครับ ปรึกษาว่าจะทำยังไงมีวิธีอย่างไรบ้างนะครับ ผมก็ยินดีที่จะแนะนำว่าท่านควรจะทำอย่างไรบ้าง ในการมีอาหารเช้าที่ ได้รับอาหารครบ5หมู่เลยทีเดียวแล้วก็ไม่ให้เกินไม่ให้ขาดนะครับ ดังนั้นหลายท่านที่ ไม่มีเวลานะครับเอ๊ะทำยังไงผมไม่มีเวลาเลยผมรีบเร่งงานผมก็จะเสียถ้าเกิดมาไปนั่งหาอาหารครบ5หมู่ไปหาทั้งตลาดเลยไปขนอาหารทั้งตลาดเลยก็คงจะไม่มีเวลาขนาดนั้นนะครับอาจจะได้กินอาหารเป็นบางส่วนบางหมู่บางจุดบาง อย่างนะครับ เช่นแกงต้มอะไรเนี่ยมันก็ไม่ได้ครบนะครับฉะนั้น วันวันหนึ่งเราร่างกายเราก็จะขาด มื้อหนึ่งร่างกายเราก็จะขาดเช่น โปรตีนวิตามินต่างๆนะครับก็จะขาดไปเนื่องจากว่ามีการหุงต้มและมีการใช้ความร้อนในการเผาการนึ่งให้มันสุกเพราะฉะนั้นวิตามินโปรตีนเหล่านั้นก็จะโดนถูกทำลายไปด้วย เราที่เรากินก็จะเหลือจบให้กากใยหรือว่าเนื้อเยื่อ ไม่ให้เราหิวเท่านั้นเองแต่ว่าส่วนหนึ่งที่เราได้กินอยู่บ้างหรือได้มีเปอร์เซ็นต์เหลืออยู่บ้างก็คือ ที่หลงเหลืออยู่แต่ก็อาจจะไม่มากนักนะครับฉะนั้น คนทุกคนเนี่ยที่กินข้าวกินอาหารเข้าไปทุกวันเนี่ยมันไม่เพียงพอนะครับ เมื่อเราขาดสารอาหารขึ้นมาก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเจ็บป่วยนะครับโดยเฉพาะเป็นโรค ต่างๆโรค ตอนนี้ที่เป็นนิยมมากก็คือโรค NCD นะครับโรค NCD ก็คือ เป็นโรคที่ทั้งกินขาดทั้งกินเกินนะครับเช่นกินเกินก็คือไขมันเกินก็จะเป็นอุดตันเส้นเลือดหลอดเลือดนะครับ และถ้ากินขาดก็คือขาดโปรตีนเป็นต้นก็จะทำให้ร่างกายของเรานั้นไม่มีเรี่ยวแรงแขนขาอ่อนแรง กล้ามเนื้อลีบแล้วก็ทำงานก็ประสิทธิภาพน้อยนะครับ ความจำก็เลอะเลือนอะไรเป็นต้นอย่างนี้สายตาก็ไม่ค่อยจะดีเป็นต้นนะครับ รวมทั้งการเป็นโรคร้ายต่างๆนะครับและก็โรคท็อปฮิตที่สุดก็คือ ไขมัน ไตเบาหวานอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าเป็นโรคที่ท็อปฮิตกันก็คือความดันอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับเป็นโรค NCD ดังนั้นวันนี้ผมก็จะมาแนะนำไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ